สำหรับชาวราศีพิจิก คลิปนี้ห้ามเลื่อนผ่าน เพราะอาจจะเป็นคำเตือนสุดท้ายจากจักรวาลมีเรื่องราวสำคัญ ค่อนข้างมากในช่วงเดือนนี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ สำหรับชาวราศีนี้ โชคในเรื่องของการเงิน จะเข้ามาในแบบไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะได้ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ทำมาแล้วธุรกิจการค้าที่คุยกันมานานแล้ว เหมือนมันจะ ไม่จบแต่มันจบแล้วมันจบได้สวยด้วยแล้วถามว่าการเงินดีไหมรวย เพราะฉะนั้นอดทนอีกนิดนึง ความสำเร็จของชาวราศีนี้ กำลังรออยู่ เพราะฉะนั้น ไพ่คิงเหรียญเป็นตัวแทนของความมั่งคั่ง เป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์เกี่ยวกับเรื่องการเงินโดยเฉพาะชาวราศีพิจิกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นชาวราศีที่ค่อนข้างบ้า เขาเรียกว่าทำอะไรแม่งทำสุดแล้วมีคนเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูง แล้วในศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าชาวราศีนี้เป็นนักเวทแห่งความลับ แล้วชาวราศีนี้เป็นผู้ที่มีจิตสัมผัสมีพลังที่ค่อนข้างเหนือธรรมชาติ sixth sense ไม่ค่อยพลาด แต่บางครั้ง ช่วงที่จิตมันยังไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่มันก็มีพลาดบ้างแต่พอเริ่มโตขึ้นชาวราศีนี้จะ เขาเรียกว่าจะพลาดน้อยมาก เอาเป็นว่าเรื่องของการเรื่องของงานจะมีในเรื่องของ การจบบางสิ่งบางอย่างหรือบางท่านกำลังจะเปลี่ยนแปลง ตัวเอง ตัดสินใจแล้วอาจารย์ไม่อยู่มากนะเฮีย แต่การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มันจะส่งผลให้ชาวราศีนี้ มีความอุดมสมบูรณ์มันจะมีเรื่องของความมั่นคงมากขึ้น แล้วโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวกับความสวยความงามอัญมณีต่างๆหรือบางท่านเป็นนักออกแบบเป็นนักขีดนักเขียนหรือบางท่านทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลมีเดียอันนี้ถือว่า ดีมาก ส่วนท่านใดที่ ลงทุนไปแล้ว อันเนี้ยเดี๋ยวจะได้ออกดอกออกรวงแต่ถ้าท่านใด เกิดการชักชวนในช่วงนี้เนี่ย ว่าเป็นเรื่องของการลงทุนแบบโน้นแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ง่ายขนาดนั้น จงเข้าใจว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างผิดพลาด ไพ่สิบดาบ ไพ่ เดอะมูน เราลงไปแล้วเราอาจจะรู้สึกว่ามันกุ้มใจเหลือเกินว่าหัวจิตหัวใจไม่อยู่กับเนื้อไม่อยู่กับตัวเลยอาจารย์หนูจะทำยังไงดีว่าลงไปแล้วไม่เท่าไหร่หรอกอาจารย์ล้านฝ่า เพราะฉะนั้นในเรื่องการลงทุนยังไงก็แล้วแต่ถ้าไม่มั่นใจไม่แน่ใจให้ถามหมอดูแล้วท่านใดอยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ก็ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก หกอันนี้แอดไลน์ได้เลยดูดวง ท่านใดอยากจะซื้อกระเป๋าสตางค์ สั่งรวยเรียกทรัพย์รุ่นนี้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ก็เบอร์โทรศัพท์ตามนี้เลยศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หก แปดแล้วก็มีด้านหน้าเนี่ยมีขายธูปอาจารย์จะต้องขายธูปแล้วนะ ยาหำแข็งไม่ขายละขายธูปขายเทียน เนี่ยก็เข้าไปกดกันได้บูชาอะไรกันไปอ้าวว่ากันต่อสำหรับเรื่องของ เรื่องของงานเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าหลายๆท่านรู้สึกว่าอึดอัด ไม่ว่าจะเป็นงานราชการไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบ้านการเมืองบางท่านอาจจะ บริหารในระดับ ตำบลบางท่านอาจจะบริหารระดับจังหวัดบางท่านก็อยู่ในระดับประเทศเพราะฉะนั้นแรงกดดันต่างๆจะถาโถมเข้ามาหาชาวราศีนี้แล้วก็ให้ระวังเรื่องของศัตรู ที่เรามองไม่เห็นบางครั้ง ชัยชนะของเรามันก็ส่งผล ดีกับเราแต่อีกมุมหนึ่งมันก็ทำให้ก่อเกิดศัตรูที่เรามองไม่เห็นอันนี้ก็มี เพราะฉะนั้นจะพูดอะไรก็แล้วแต่จะวางอะไรก็แล้วแต่ จงเรียนรู้ จะทำธุรกิจกับใครจงเรียนรู้เบื้องหลังเขา จะไปดีลกับใครจงเรียนรู้ศึกษาข้อมูลเบื้องหลังเขาว่าเป็นยังไง จะได้ไม่พลาดเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีในเรื่องของการกฎหมายเข้ามาเรื่องของคดีความเข้ามาอาจารย์สรุปไอ้ที่ได้พูดมาเป็นไงเรื่องเงินเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วมันเลิศ แต่สิ่งจะต้องเตือนเนี่ยก็ต้องเตือนเอากันตรงๆแบบนี้เพราะฉะนั้น การได้รับการสนับสนุนเนี่ยก็มีอยู่เบื้องหลังแต่การที่จะถูกหักหลังก็มีเหมือนกัน นะว่ากันเช่นนี้ส่วนในเรื่องของการเงินมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะแต่รายได้ก็เยอะพอสมควร แล้วรายจ่ายส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการเริ่มต้นการทำธุรกิจทำการค้าการขายแล้วที่เด่นมากๆสำหรับคนที่อยู่ณยังต่างประเทศ ลองทำอะไรที่เกี่ยวกับหัตถกรรมดูอันเนี้ยความสวยความงามเรื่องของข้าวปลาอาหาร หรืออาจจะเป็นเรื่องของการ วิถีชีวิตคนไทยในต่างแดนเพราะพวกเราเนี่ยต้องจำไว้ว่า ดี เอ็น เอ ของเราเนี่ยเป็นนักหัตถกรรมเป็นนักงานศิลปะที่เกี่ยวกับการใช้มือใช้คลึงใช้ทำอาหารพวกเนี้ยของเราดี นะท่านใดที่กำลังวางแผนอยากจะ ทำร้านอาหารจะเป็น Delivery อ่าพูดภาษาฝรั่งนะ Delivery หรือว่าจะเป็น Take away อะไรพวกเนี้ย มันจะดีมากหรือจะเปิดคอร์สสอนอาหารให้เขาเรียนรู้วัฒนธรรมอะไรของเราอันเนี้ยถือว่าเลิศ แล้วเข้ามาในโหมดของเด็กๆของเด็กๆเนี่ยขึ้นมานะ ขึ้นมาแบบนี้ก็ต้องตีความว่าเป็นเรื่องของ สิ่งที่จะเกิดขึ้นยังไงก็แล้วแต่รักลูก อย่าไปใจดีมากบางครั้งเราอาจจะเจ็บปวด เพราะทนเห็นลูกลำบากไม่ไหวแต่เมื่อไหร่ถ้าเขาไม่ก้าวข้ามความเจ็บปวดเขาก็จะไม่ได้เรียนรู้ ถามว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นไหมอาจารย์ดูแล้วว่าเรื่องของลูกๆไม่ต้องอะไรมากเราอาจจะรู้สึก ว่าเขาไม่ค่อยฟังเรา ไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการ ลองปล่อยเขาดูแล้วเป็นที่ปรึกษาอยู่ห่างๆ เพราะชาวราศีพิจิกเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่า ดวงแข็งนะ ดวงแข็งได้ลูกก็จะได้ลูกดีอ้าวเพราะฉะนั้นเริ่มปั๊มกันทีละขาอาจารย์ทิ้งไว้เท่านี้ละกันสำหรับ ในเรื่องของ การพยากรณ์เพราะหลังจากนี้ จะพูดถึงเรื่องของกระเป๋าสตางค์ สั่งรวยเรียกทรัพย์แล้วพระเนี่ยถ้าอยากจะบูชาอาจารย์แนะนำว่าขอให้ชาวราศีพิจิกจะขึ้นคอก็ได้หรือว่าจะเป็นพระประธานในบ้านก็ได้ขอให้เป็นปางรำพึงจะช่วยในเรื่องของสติปัญญาจะช่วยในเรื่องของมหาเสน่ห์เรื่องความคิดเรื่องของสมาธิอันนี้จะดี แต่ถ้าจะเดินทางไปข้างนอกไปเจรจาอาจารย์แนะนำว่าเป็นพระพิฆเนศ อ่ะทิ้งไว้เท่านี้แล้วกันที่รักขา ท่านใดอยากจะเปลี่ยนฐานะทางการเงินเริ่มจากการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์รุ่นคลาสสิก หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ซิปรูดได้ ซิปรูดได้เห็นไหม แล้วทุกใบผ่านพิธีมหาเทวาพุทธาภิเษกปลุกเสกทุกใบเรียกขวัญเงินเรียกขวัญทองส่วนรุ่นพรีเมียมที่อยู่ด้านในนี้ทั้งหมด สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย แล้วทำไมต้องเชื่อว่ากระเป๋าสตางค์สามารถที่จะดึงดูดเงินได้ ว่ากันตรงๆเลยอาจารย์ก็ไปศึกษามาแหละไม่ใช่อยู่ๆก็มานั่งพูดแพร่ม ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวคุณคาเมดะจุนอิชิโร่เขียนไว้นานมากแล้วเขาบอกว่าเหล่าเศรษฐีหรือว่าผู้บริหาร เจ้าของบริษัทใหญ่ๆเชื่อในเรื่องของกระเป๋าสตางค์ คุณคาเมดะเป็นที่ปรึกษาให้กับประธานต่างๆนักธุรกิจในประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เฝ้าสังเกตว่าทำไมเหล่าคนที่หาเงินเก่งๆระดับประเทศเขาถึงใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาแบบนี้แล้วเขาก็ได้คุยเรื่องราวต่างๆมาเขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้ เขาบอกว่ากระเป๋าสตางค์มีความ สัมพันธ์กับการเงินมากๆเมื่อเราเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใบใหม่ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเงินจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเงินอยากจะกลับมาอยู่กับเรา จำไว้นะทุกสิ่งทุกอย่าง พวกเราเลือกไม่ได้ พวกเราถูกเลือกแม้กระทั่งเงินบางคนอยากได้เงินจะตายห่าแล้ว แต่ทำไมเงินมาแล้วก็ไป เพราะฉะนั้นเงินเลือกคนอยู่สถานที่เลือกคนอยู่ทุกสิ่งทุกอย่าง ถูกวางไว้หมดแล้ว ถึงใครจะบอกว่าชีวิตนี้เราควบคุมชะตาชีวิตตัวเองได้ได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางเป๊ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของดวงเรื่องของโชคชะตาเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางในชีวิตขอย้อนกลับไปก่อนที่จะพูดเรื่องนี้กันต่อในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดมีการ เจาะก่อการจราจร แล้วก็มีกีฬาสีระหว่างเสื้อเหลืองกับเสื้อแดง จากที่เกิดการชุมนุมเล็กๆเริ่มใหญ่ขึ้น จากการชุมนุมเริ่มใหญ่ขึ้นกลับกลายเป็นการจราจรจากการจราจรเริ่มการใช้กำลังเกิดการทะเลาะกันใหญ่ มันก็เกิดการ ชัตดาวน์กรุงเทพ ในช่วงนั้นแหละที่ทำให้อาจารย์ไปเจอหนังสือเล่มนี้ เซ็นทรัลพระรามเก้าถือว่ามีบุญคุณกับอาจารย์ใหญ่หลวงเลยหนังสือเล่มนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกระเป๋า โดยปกติอาจารย์เดินทางจากบ้าน ไปถึงร้านที่สีลมเนี่ยอยู่ตรงแยกอังรีดูหนังมันจะเรียกอะไรก็ได้จะเรียกเรียกสีลมก็ได้ศาลาแดงก็ได้ธัญญาก็ได้หมู่มันเต็มไปหมด อาจารย์เล่นอยู่ร้านนั้นในช่วงสองทุ่มครึ่งเนี่ยต้องเล่นดนตรีแล้วอาจารย์ออกจากบ้านประมาณห้าโมงเย็น ไปถึงหน้าปากกรอกเนี่ยประมาณไม่เกินห้าโมงครึ่งถ้าเกินอาจจะไปทำงานสาย โดยปกติแล้วก็นั่งจากมีนบุรีไปลงสาวรีแล้วก็นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส ไปลงที่ศาลาแดงแต่ในช่วงนั้นที่เกิดเหตุการณ์ชุมนุมกันอาจารย์ต้องเปลี่ยนเส้นทาง จากมีนบุรีไปลงพระรามเก้า จนทำให้อาจารย์ไปเจอคัมภีร์ เล่มนี้เขาบอกว่า ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลง การเงินเริ่มจากการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์เพราะการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์จะช่วยเปิดประตูเพื่อต้อนรับความโชคดีให้กับเรา เพื่อดึงดูดโชคลาภให้กับเรา ถามว่าอาจารย์เชื่อไหมอาจารย์เชื่อเลยอ่านอ่านครั้งแรกอาจารย์เชื่อเลยมันรู้สึกว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ต้องทำอะไรบางอย่างเพราะเราทำทำสิ่งเดิมๆมาตลอดชีวิตก็ไม่ได้ดีขึ้นอ้าว งั้นเราลองเริ่มกันเลย อาจารย์ตัดสินใจเอาเงินเกือบทั้งหมดของเงินเดือนเนี่ยซื้อกระเป๋าสตางค์ทรงยาวเป็นของขวัญให้กับตัวเอง ในช่วงวันคริสต์มาสแล้วก็เอาเงินแบงค์ใหม่ๆกับหัวลงนะ พลิกหัวในหลวงลงแล้วก็ใส่ไว้ในนี้สามวันเพื่อให้เงินจำที่อยู่อาศัยได้ เขาบอกว่านี่คือบ้านของเงินบ้านของธนบัตร เป็นเหมือนโรงแรมเอาไว้คอยต้อนรับเงินให้กับเรา กระเป๋าสตางค์ทรงยาวเป็นมากกว่าเพียงอุปกรณ์เก็บ ธนบัตร ถึงแม้ว่าเราจะใช้จ่ายไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่สุดท้ายเขาจะหาทางกลับมาหาเราเอง แล้วเขาจะชวนเพื่อนมาอยู่กับเราด้วย เขาบอกว่านี่คือเคล็ดลับของเหล่าเศรษฐีประเทศญี่ปุ่น ถ้าคนส่วนใหญ่ใช้ได้ผลเราก็ใช้ได้ผลเช่นเดียวกัน แล้วมันมีกฎอยู่สองกฎคือกฎคูณสองร้อยก็คือราคาของกระเป๋าที่เราใช้คูณสองร้อยนั่นคือ รายได้ต่อปีของเรา กฎข้อที่สองต้องเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวเท่านั้น กฎข้อที่สาม ห้ามใช้เด็ดขาดคือกระเป๋าสตางค์ทรงพับเขาบอกว่าเป็นกระเป๋ารูปทรงที่ไม่ดีกับธนบัตร เงินจะรู้สึกอึดอัดมากๆแล้วบางคนชอบใช้กระเป๋าทรงนี้แล้วก็ใส่ไว้ในตูด ไม่ดีกับธนบัตร เพราะฉะนั้นกระเป๋ารูปทรงที่ดีคือกระเป๋าสตางค์ทรงยาวถ้าอยากประหยัดใช้ของแพงไปเลย อะไรที่ใช้นานๆซื้อของแพงไปเลยแล้วอาจารย์รับประกันตั้งแต่ชาตินี้ยันชาติหน้าก็คือตลอดชีวิตการใช้งานในเรื่องของการตัดเย็บ นายช่างชั้นครูระดับประเทศเป็นคนตัดเย็บให้เราเป็นวิศวกร ไม่ต้องกลัวเรื่องของการตัดเย็บเขาเรียกว่าเนียบเลิศ หลังจากที่อาจารย์ซื้อกระเป๋ามาแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยในช่วงสามเดือนถึงหกเดือน ชีวิตแย่มาก เพราะอะไรเราเอาเงินในอนาคตมาใช้แล้ว ทำไมอาจารย์ถึงกล้าตัดสินใจเพราะชีวิตเคยผ่าน การที่ไม่มีเงินเลยสักบาทติดตัวแล้วรอดมาได้ยังไงบางครั้งก็งงชีวิตเหมือนกัน แล้วก็มีเหตุการณ์ยากๆอาจารย์เนี่ยเช่าห้องเล็กๆอยู่ในซอยพัฒนาการยี่สิบแยกสามห้องเล็กๆราคาค่าเช่าเพียงเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย หรือ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยจำไม่ได้ ประมาณนี้แหละแล้วอาจารย์ก็ค้างค่าเช่าไว้ครึ่งปีทำไมค้างได้ขนาดนั้นอาจารย์เทพเขาไม่ได้มาเผาห้องมึงเหรอ เจ้าของตึก ห้องเช่าเนี่ยเป็นพ่อของเพื่อนสนิทอาจารย์มันก็บอกมึงไปอยู่ก่อนเพราะตอนที่จะย้ายไปเนี่ยอาจารย์ทะเลาะกับพี่ชายมันก็ยึดบ้านนั้นบ้านนั้นก็บ้านเช่าเป็นบ้านไม้อาจารย์ก็มาอยู่บ้านเช่าของเพื่อนก็มาอยู่ไม่มีตังค์หรอกพอเราเริ่มมีตังค์เราก็จ่ายล่วงหน้าเลยล่วงหน้าล่วงหน้า ช่วงที่เริ่มเล่นดนตรีแต่ในการเล่นดนตรีหลายๆครั้งมันก็ตกงานมันก็อาจารย์เลยรู้สึกว่ามันไม่มีความมั่นคงเลยในชีวิต สุดท้ายอาจารย์ก็มาเป็นหมอดูแล้วหลังจากนั้นซื้อกระเป๋าเสร็จปุ๊บมึงเอาตังค์ใส่ปั๊บมึงรวยเลยเปล่าอาจารย์เทพ ถ้าบอกว่ารวยเป็นเรื่องโกหกมันมีปาฏิหาริย์เลยนั่นคือเรื่องโกหก เรื่องจริงคือครึ่งปีแรกหรือว่าหกเดือนไม่มีจะกินไม่มีจะแดก แต่สิ่งที่อาจารย์แก้ไขคืออาจารย์ได้นำเสื้อผ้าที่มีเยอะ เกินไปเอาออกมาขายเป็นเสื้อผ้ามือสองที่ตลาดปัฐวิกรณ์ก็ได้เงินตรงนั้นมาหมุน เอาไปใช้จ่ายอะไรบางส่วนแล้วก็เก็บส่วนหนึ่งไปซื้อเสื้อผ้ามือสอง ใส่เป้ไปขายที่ร้านที่อาจารย์ทำงานอยู่ก็ได้เงินมาหมุนแต่ช่วงที่เปลี่ยนผ่านที่ชัดเจนที่สุดคือเพื่อนของอาจารย์เนี่ยชื่อว่าไอ้ยะ ไอเนี่ยมันจะ มันชอบค้าขายแล้วมันก็โทรมาหาอาจารย์เฮ้ยไอ้โตไม่เหี้ย ทำ YouTube เขาได้ตังค์กันนะโอ้โหมัน ประกาศผลลัพธ์มาขนาดนี้กูจะอยู่ไหวเหรอ มันบอกได้บ้านได้รถเลยอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยงั้นมึงเข้ามาเลยไม่เกินครึ่งชั่วโมงมันนั่งมอเตอร์ไซค์มากับเมียมันแล้วก็มาสอนอาจารย์ทำ YouTube จากคนที่ไม่มีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์เลยแต่อาจารย์เนี่ยพิมพ์ดีดเนี่ยไม่กลัวรู้อยู่แล้วเพราะเราเรียนมาตั้งแต่เด็กๆ แต่เราไม่รู้โปรแกรมจากไหนไปไหนมันก็มาสอนให้ นั่นแหละจนเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของอาจารย์ที่ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นจนอาจารย์ทำครบกฎสองร้อยแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์บางท่านขายอพาร์ตเมนต์ไม่ได้สักทีขายที่ไม่ได้สักที ปลูกบ้านขายไม่ได้สักทีเจอกระเป๋าเข้าไป ทุกสิ่งทุกอย่าง เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือบางท่านก็เกิดขึ้นเร็วบางท่านก็ใช้เวลานาน บางท่าน อยู่ๆได้กระเป๋าวันนี้ วันรุ่งขึ้นลูกหลานโอนสตังค์มาให้เป็นหลักล้านเพราะฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้อาจารย์ถึง เชื่อมากๆเกี่ยวเรื่องของกระเป๋าสตังค์เรียกทรัพย์ อ่ะเอาเป็นว่าทุกใบผ่านพิธีมหาเทวาพุทธาภิเษกแล้วก็เดี๋ยวทิ้งท้ายกันด้วยอ่ะอีกสักหน่อยหนึ่งรุ่นเรนูอเล็กซานเดอร์รุ่นนี้ก็เลิศนะรุ่นนี้ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ถือไปเหอะไม่อายใครบนโลกใบนี้ ท่านใดอยากจะร่วมบุญกระเป๋าทุกใบได้ทำบุญกับอาจารย์ทำบุญกับโครงการนี้ด้วย รถวีลแชร์เพื่อพี่น้องผู้พิการ ท่านใดอยากจะร่วมบุญโครงการนี้ซื้อรถวีลแชร์อาจารย์ทำมาประมาณสองปีแล้วได้รถมาหลายร้อยคันแล้วนะ สองสามร้อยคันได้แล้วให้เด็กเนี่ยทั่วประเทศแล้ว แต่คราวนี้ ปีนี้อาจารย์จะโฟกัสไปที่โรงพยาบาลแหลมฉบัง ได้คุยกับลูกศิษย์คนหนึ่งโทรมาดูดวงแล้วก็คุยไปคุยมา เป็นพยาบาลแล้วเขาก็เฝ้าสังเกตว่าทำไม ประชาชนที่มาใช้บริการแม้กระทั่งบัตรทองก็เป็นบริการที่ไม่ดีเลยแล้วอุปกรณ์ต่างๆมันก็ผุมันก็พังอาจารย์ก็เลยรับปากว่าเดี๋ยวจะเอาเรื่องเนี้ย จะทำภายในปีนี้อาจารย์ตั้งเป้าไว้หนึ่งร้อยคัน ในช่วงปีนี้สำหรับโรงพยาบาล รัฐบาล โรงพยาบาลแหลมฉบัง ตั้งไว้หนึ่งร้อยคันได้ห้าสิบคันอาจารย์จะส่งไปเลยแล้วก็รับปากว่าจะโทรไปสวพ ว่าจะส่งไปก่อนถ้ามีเท่าไหร่ส่งไปก่อนส่งไปให้หมดเลย นะแต่ก็ลืมเดี๋ยวคิดว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะต้องให้คนเตือนเอาเป็นว่าอาจารย์ขอให้ชาวราศี พิจิก จงพบแต่ความสว่างไสวขอให้ชะตาชีวิตพบแต่ความ สำเร็จในชีวิต ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาพระพุทธชินราชศักดิ์สิทธิ์พระสยามเทวาธิราชศักดิ์สิทธิ์พระพุทธโสธรศักดิ์สิทธิ์พระแก้วมรกตศักดิ์สิทธิ์ขอให้ปกปักรักษาชาวราศี พิจิก